สวัสดีครับ วันนี้ผมมีโอกาสนะครับ เข้ามาตัดแว่นที่ร้านอินเตอร์ที่กำแพงแสนนะครับก็เป็นความโชคดีครับที่ผมเข้ามาแล้วไม่ผิดหวังในการบริการ ในการวัดสายตาละเอียดทุก อย่างนะครับ ที่เกี่ยวกับตัวเราไม่ว่าจะเป็นสายตาเอียงสายตายาวสายตาสั้นทางพนักงานที่บริการก็ได้แจ้ง เพราะมีความเชี่ยวชาญมา ยี่สิบกว่าปีด้วยกัน อันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจที่ ผมนั้นได้เข้ามาตรงนี้ และคาดว่าจะต้องแนะนำ ทางด้านเพื่อนไม่ว่าจะเป็นพี่น้อง และคนรู้จักให้เข้ามาบริการตรงนี้แน่นอน มาร้านแว่นที่ กำแพงแสนตรงนี้เปิดทุกวันนะครับ ตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาผมถือว่าเป็นการบริการ ชั้นยอดเลย ก็จะเป็นผู้สูงวัย วัยกลางคน วัยรุ่น หรืออาจเด็กที่ เกี่ยวกับสายตาไม่ดี มาให้บริการที่นี่บริการดีครับ ผมถือว่า ดีมากๆครับ ขอบคุณนะครับ